สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนิดก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับอาหารมาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะสิ่งที่จะมาสอนกันนะคะ ก็คือคำว่าขนมจีบค่ะ ถ้าคำว่าขนมจีบนะคะ เราจะพูดเป็นภาษาจีนได้ว่าชาวไม่ชาวไม่และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือเกี๊ยวค่ะ เกี๊ยวนะคะ เราจะเรียกเป็นภาษาจีนได้ว่าเจียวจื้อเจียวจื้อแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ประโยคง่ายๆที่นิดเอามาฝากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านอาหาร แล้วเราต้องการจะสั่งขนมจีบกับเกี๊ยวนะคะ เราจะพูดกับพนักงานว่า我要烧麦和饺子我要烧麦和饺子我要นะคะ ก็คือฉันขอหรือฉันต้องการค่ะ烧麦ก็แปลว่าขนมจีบนะคะ ส่วนเจียวจื้อก็แปลว่าเกี๊ยวนั่นเองค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ我要烧麦和饺子ฉันขอขนมจีบกับเกี๊ยวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภาษาจีนที่นิดเอามาฝากกันในวันนี้สำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนิดนิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ再见。